ครับมื้อนี้พอกับนาย ออนทัวร์ครับจะออกมาทุ่งนามื้อนี้มาหา หน่อไม้ <coughs> มาหายามตอนยามลีครับนี่ครับทีมงาน
Status อะไรวะ สวัสดีครับผม
ทีมงานครับ
เปิดแฟลช
มื้อนี้
แฟลชอยู่ปะ
เปิด
Status มาเลย
ฮะ
Status มาเลยไม่ใช่
นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาครับ
ลมพัดเย็นดีครับตอน
กูถามแคปชั่น
กบหน่อยคือไรเนี่ย
ฮะ
กบหน่อยคือไร
รอติดตามเหรอช่อง channel รอติดตาม
รอติดตามเย็นนี้
เฮ้ยผักอะไรวะผักกระแยง ใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ใช่ <laughs> มันเป็นต้นอะไรวะ
อันนี้ผมถือกล้องให้
เดี๋ยวพี่ถือเอาได้
ตะกแตนตะกแตน
บรรยากาศทุ่งนาครับ กระสมไปเรื่อยมื้อนี้ถ่ายประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละมื้อนี้
นายออนทัวร์ลูกอีสาน
นะครับวิถีชีวิตของชาวนาครับ จะมาใส่ เขาเอิ้นหยังกว่า ต้อน ตรง
ตรง
เอิ้นตรงครับนี่ ตรงดักปลาครับนี่ย่ามนี่ครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านครับ อันนี้ของพ่อเฒ่านะ พัดหลายตัวนี้ โอ้ปลาซิวไหม เอากินกับตำหูไหม เดี๋ยวจะกลับมาเอา พอดีเขาไปตำหู ตั้งที่บอกว่าเฒ่ามาเอาครับ นี่ครับเป็นลำห้วยครับ เดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ก่อน เขาจะโต้งอะเนาะโต้งอะไรนี่
ตรง
โต้ง มีปลาครับนี่เดี๋ยวจะ มาตักเอาไปกินกับตำหูครับ อันนี้ก็ไซครับนี่
ใส่ดักประคอ
น้ำญี่ปุ่นคือใหญ่ขึ้นหน่อยครับ
จะมาจะลงมากไหนมันคือดักหลายหมองเลยโอ้ดักปลาขึ้นบนนี่
ปลาขึ้น
ดักปลาขึ้นครับนี่ <coughs> ทางเขา มันครับ
ปลามันสิลอยทวนน้ำมาครับ
ไปเดินไปเลยเรา
บ้านเขาเอิ้นรอบนี่
แม่นบ่ รอบบ่ ใส่เอาไหม เอามา ตักเอาไหมล่ะ เอามา โอ้ลืมเอามาใส่สอบเลยเรา เนี่ยเรื่องปูมาสู้พี่ยังมาพี่ไหมล่ะ นี่ครับ เป่าแม่ครูได้กระปูแล้วจะเอาไปกินกับตำหูมานี่ใส่สอบไปเอา ใส่สอบไว้
โอ้สอบใหญ่เอาอุบัติ
ใส่รถ
อ่ะ หนึ่ง สองสาม
หากินได้ง่ายครับหากินได้ง่าย
ไปไปไป
นะครับ
คาแรคเตอร์เด่นมาก
ดูชุดพวกมันมาหากินครับ
จุดนะ ครับผม
กับเบิ้งแนวกินไปแล้วเลยเบิ้งกระปูก็ยังไปแล้วเลยไหมล่ะ นี่ครับ หิมหวยครับ
หาทางตัน
ไหน
ซ้ายหรือขวาดีครับเฮีย ขวาใช่ไหมครับไปเลย
ใช่
อันไปทดลอง
กู ดูจากสภาพพื้นเลยกูไม่น่าไหวไปขึ้นไปทางไหนต่อ
มีอยู่
นี่เหรอผมไปทางนี้ออกทางนี้เหรอเฮ้ยไม่ได้เลยพี่ทางอย่างบ่มีแล้ว
มี
นั่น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  โดนแล้ว
เป่าเอาโทรศัพท์ไว้เดี๋ยวเป่า
ตกน้ำดิ ดูรองเท้าแต่ละคน ไม่น่าจะออกแบบทางนี้ได้
บรรยากาศครับ
ที่ได้เกือบเพื่อนไหมก็เดี๋ยวมาแล้ว คือหกร้อย
อากาศขึ้นมาครับ <laughs> นี่เขาจะมาหาอยู่หากิน <laughs> จัดการ
มีไหม
เดี๋ยว หาอยู่
เอาเห็นไหม
นั่นน่ะน้อยน้อยนะ
เอานี่ไหม
กลัว
โอ้ยโอ้ยพากันเห็นทำไม เดี๋ยวใส่ลงไป อันนั้นใส่กระปู
เชื่อปู กระปู
ครับวัตถุดิบ จะไปจัดแจงจัดสรร เมนูใหม่ มีเปล่า ปูกบ
ตุ้มเลย
เฮ้อ
พี่มาหาหน้าพี่หาหน้าดีกว่า
เป่าลงกับหอยนะเป่า เอา กี้กับแก้มเขา นั่น บ่เปียวไม่แล้วยากไปนี่หมุนเข้าไป นั่นนั่นหอย เอามึงก็ไป ใส่เกือบคู่ละ3,000ครับ เห็นปะ มึงเห็นอยู่ปะ หลายปะเป้า หลายก็เก็บเอาเลย ครับเมนูหากินง่ายๆครับ จะไปกี้หอยกิน เมื่อนี้ หลายปะเป้าเก็บเอาไว้เลยเออมือต้องหันแล้วมึงโทรศัพท์มึงไว้ใส่ละ มันเอายากอะไรไม่ต้องเอา เห็นไหม นั่นนั่น หนูลายมาโทษแล้วนี่เป้า ครับบรรยากาศตรงหน้าหากินง่ายๆครับเมื่อนี้ มีมากับ ทีมงานน้องนุ่ง
1 2 3โอเค
ถ่ายไปเซอร์ฟี่ไปครับ
ตามมาตามมา
เออ โอ้ ปลากี่หอย เอาหัวเสียลงหันซะเลย <laughs> นะครับ เมนูเขาสิกินตอนเที่ยงนี่ครับ
เราอุ่นใจครับเรามากับ
ทางกับ ยากครับ การอยู่หากินครับโอ้หอยไหม ย่ามหนูไม่ต้องว่าแล้วเป่า มาหายิ่งเอารถแถวนี้
มันบ่เป็นไม่ใช่เอาเป็น ก็บอกหอยลายขนาดเลย ใส่ขา
จึงว่า กี่กับ ตำหู นี่วะ
ทางนี้ไม่มี
<coughs> นะครับเราจะไปตามแบกิว
เห็นไหมครับ
แบกอยู่แบกอยู่
และนี่ก็คือลำน้ำที่ผมมองมานึกว่ามันจะเดินไปได้นะครับ แต่ที่จริงเราเดินไปไม่ได้นะครับ
โอ้ยทางตันอีกแล้ว
เดินไปจะต้องหล่มเลยนะครับ
มีหอยวะ
หอยไม่มี เดี๋ยวพี่นายจะโชว์ <laughs> 4x4 นะครับ กับดินหนังหมู ไป บางทีเราจะไปต่อไม่ได้แล้ว
ไปขึ้นไป เพื่ออะไร
เพื่อได้รู้ว่ามันไปไม่ได้ มีต้นกล้วยแล้วก็สลับกับต้น
หากินง่ายๆครับนี่
ไม้นานาชนิด แล้วก็มีลำธาร
หมกฮูครับ
หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ตอนนี้คุณอธิบดี เมียคุณโทรมา
ไหน โอ้ย
จิ้มหาย
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ครับบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม โอเค
เด็งได้ดกวะ
ซอสอย่างนี้ โอ้ย
นี่ครับหน่อไม้ครับมื้อนี้
ใส่
ยังไง
ตัวน้อยพี่ก็ยังจะเอามันอยู่เนาะ
โอ้มันเป็น
เชื่อป่าครับ
ของแซ่บเลยใช่ไหม
มันหวานนะ จิ้มเอา
ที่มาโคนมันเลยเนาะ
โอ้นี่กล้องหลังนี่มันมัวมากเลยนะ
มัวดิ
ขุดลงลึก
กล้องหลังเราไม่มี
โอ้โหมีดกระบากอย่างนี้พี่
แล้วการวิธีเอาครับ
โอ้โห
โอ้เอาไปยัง เอารถ เอายิกนั่นนี่อะไรอยู่บออ่อนไหม
เดี๋ยว
เออ
เอาพี่ดีกว่า
เป้า นี่หยัง ไม่ไงล่ะ
คนหาง หางมันอยู่ ถูกแข็งเนี่ย อูนี่เสียมาดีกว่าวะ
นำโดยอันนะครับวันนี้เออ
โอ้ ไม่ได้กินหรอกวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อู้มันแข็งด้วย
อ่อนใหม่
ต้องหาเสียมต้องหาเสียม
ครับต้องมาหามือๆจังสิครับ
ต้องหาเสียมนี่อ้าย คนก็ได้
สงสัยเราจะได้กินไก่แล้วครับ เป้าข้างในล่ะ หลายเป้า
บรรยากาศค่อนข้างที่จะ สับสนนะฮะ คุณต้องระวังสัตว์ที่อยู่แถวนี้นะครับ
โอ้กบไหม พูดหน่อย โอ้
โดดโดดไปโดด โดดน้ำมัน อะไร
เฮ้ยนี่เราเป่าคืออุบรถ หักเอาเลย เออ
แดงงามดี
นะครับ วันนี้จะมาเสนอการดังไฟแบบพื้นบ้านนะครับ ตอนแรกเราก็ต้องมองหาเกิบ ที่ดีน่าจะเป็นเกิบที่ต้องหนานะครับ นี่เราก็ตัดออกมาอย่างนี้ เราก็ต้องเตรียมพวกไม้อ่อยไว้นะครับ เอาไว้อ่อยนะ แล้วตอนที่คุณขี่ไฟคุณต้องดูที่ทางลงด้วยนะ ไม้อ่อย เราก็ค่อยให้มันติดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะ แล้วก็ใส่ ฟืนลงไปครับใส่ฟืนลงไป
ร้อนเลยคุณเหมาก
อันนี้คือสูตรอะไรไม่ต้องถามนะ แล้วเราจะมาดูผลงานว่ามันติดหรือไม่นะฮะ
สีวันนี้เป็นเรื่องวันนี้
คุณก็ต้องเตรียมฟืน มันแข็งมากเลย
ติดบ่เนาะ
เอาละครับ
เลยจะเก่าในเทียน
ติดนะครับติดแน่นอนครับติดแน่นอน
กอกต้นนี้คือว่าเป็นเทียน
ต้องไปเอาไฟเหมือนกันไหม จ้าเป็นบอล
เนี่ยจะรอชมครับ ติดบ่ เอาไปจี้กิน หอยครับ
จบได้ทางนี้มากครับ <laughs> ชุด